ต้อนรับนะคะทุกๆคนน้องนางขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้าของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะน้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆที่เพื่อนๆคอยให้กำลังใจน้องนางที่น้องนางทำคลิปออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการ support นะคะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นให้ค่าขนมนมเนยน้องนางค่ากาแฟนะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆให้การสนับสนุนน้องนางในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ด้วยช่องทาง TikTok นะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากจะดูดวงฟรีนะคะไม่ได้เสียตังค์นะขอแชร์ขอใจเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้น้องนางนะคะพิมพ์ชื่อตามด้วยคำถามนะคะเข้าไปดูไลฟ์สดช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้านะคะของเรานะได้ทุกวันนะคะหกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะช่องทาง TikTok นะคะชื่อช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้านี่แหละค่ะเหมือนเหมือนกันชื่อช่องเดียวกันนะคะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะเจาะลึกได้ทุกเรื่องทุกคำถามนะค่าครูตามกำลังทรัพย์ค่ะแอดไลน์เข้ามาได้ที่ วี ไอ สองหนึ่งหนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะและที่เราได้มาเจอกันในวันนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะเรามีบุญสัมพันธ์กันค่ะเราถึงได้มาเจอกันวันนี้นะน้องนางจะมาทำคลิป random ในหัวข้อเรื่องผู้คนทั้งหลายนะคะตอนนี้เขาพูดถึงตัวคุณเนี่ยไปในทางทิศใดบ้างมาดูนะคะเราจะมารับชมรับฟังคำทำนายว่าผู้คนทั้งหลายในเวลาเนี้ยเขาพูดถึงตัวคุณเนี่ยไปในทางทิศใดบ้างดีหรือไม่ดีนะคะเราจะมารับชมรับฟังกันนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยเพราะว่าคลิปของเราเป็นพลังงานโดยรวมก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะฟังเพื่อเป็น guideline ไกด์นำทางฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวทางนะคะสิ่งไหนดีสิ่งไหนตรงสิ่งไหนใช่เราก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แต่ถ้าฟังแล้วไม่ใช่ไม่ตรงฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วซีเรียสนะคะเลื่อนผ่านได้ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องฝืนนะการดูดวงเราต้องอยู่เหนือดวงนะน้องนางไม่แนะนำนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องอะไรที่มันใหญ่ๆเรื่องอะไรที่มันใหญ่ๆเราก็ควรจะคิดพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะโอเคนะเอาละค่ะก่อนอื่นน้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะและน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการทำนายในครั้งนี้ด้วยเถิดและน้องนางขอให้การทำนายในครั้งนี้นะคะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นประโยชน์เป็นแสงสว่างเป็นแนวคิดแนวทางเป็น guideline ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นเราจะมาดูพลังงานนะคะพลังงานจากหมายเลขกันก่อนว่ามาดูว่าเพื่อนๆจะได้หมายเลขอะไรบ้างในวันนี้นะคะจะได้หมายเลขอะไรบ้างในวันนี้จะตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างจะมีชาววันอะไรบ้างถ้าตรงใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณแล้วก็มาดูนะคะว่าเลขนำโชคของเพื่อนวันนี้จะมีเลขอะไรบ้างจะมีหมายเลขที่เพื่อนๆคิดไว้หรือเปล่า คุณได้หมายเลขหกค่ะ หมายเลขสี่ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขห้า หมายเลขเก้าค่ะ คุณได้หมายเลขหกหมายเลขสี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขห้านะคะตัวคุณเป็นคนที่เกิดในวันศุกร์ วันพุธนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์วันพฤหัสบดีค่ะ ตัวคุณนะคะ พลังงานของคุณ ตัวคุณมีความเป็นผู้นำนะคะมีความเป็นผู้นำ นะคะ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการหรือว่าเป็นผู้นำครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นหัวหน้าครอบครัวตัวคุณเนี่ยแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เนี่ยแต่คุณก็ไม่เคยปีปากบ่นนะเพราะว่ามันก็เป็นธรรมดาของคนที่ เป็นผู้นำเนาะ มันก็ต้องแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมคะตัวคุณเป็นคนที่คิดดีคิดบวก เป็นคนที่คิดกว้างมองไกลเป็นคนที่มีมุมมองความคิดทัศนคติ นะคะที่ดีนะคะ ไม่คิด กับใครในแง่ลบนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ครอบครัวหรือว่าให้กับผู้คนรอบข้างได้นะคะซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ เขาเรียกว่าบางคนเขา ตัวคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักเกียรติรักศักดิ์ศรีอ่าเหมือนแบบว่าบางคนเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีแต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าฆ่าได้ยามไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนเที่ยงตรงเถงตรงอะไรประมาณนี้นะคะซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะรักความยุติธรรมนะคะ ผู้คนเนี่ย เขาถึงมาพึ่งพาอาศัยคุณไงคะ คุณก็เป็นคนที่ฉลาดนะเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากมายนะคะมีองค์ความรู้แบบว่าที่ไม่เหมือนใครค่ะ ตัวคุณนะสามารถเป็นครูบาอาจารย์ได้เลยนะ แล้วก็เป็นคนที่คอยชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นได้ด้วยฉลาดแล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ด้วยมองคนออกนะคะใครเนี่ยเข้ามาดีหรือว่าไม่ดีคุณมองคนออกอยู่ที่ว่าคุณจะพูดหรือเปล่าแล้วก็เป็นคนที่มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะพูดคำไหนก็จะเป็นคำนั้น ตัวคุณนะคะ ให้พูดแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆ แล้วก็อะไรดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าคุณเผลอไปด่าไปแช่งไปว่าใครอย่างเงี้ยนะคะมันจะเข้าตัวเองเพราะฉะนั้นให้พูดแต่เรื่องดีๆเรื่องที่จะเป็นมงคลเข้ามาในชีวิตนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงสดใสนะ เป็นคนที่ไม่เครียดไม่ซีเรียสนะคะทำงานเก่งหาเงินเก่งใช้เงินเก่งแล้วก็หมุนเงินเก่งด้วยนะคะมันก็เป็นธรรมดาของ คนที่ใช้เงินเก่งเนาะมันก็ต้องหาเก่งด้วย เป็นคนที่เก่งเฉพาะด้านเฉพาะทางเป็นคนที่มีมุมมองความคิดทัศนคติที่ไม่เหมือนคนอื่น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นคนที่ คิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะคิดนอกกรอบตัวคุณนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ให้ก็คือให้ให้โดยที่ไม่หวังว่า ผู้คนที่คุณช่วยน่ะเขาจะตอบแทนคุณหรือเปล่า ให้แล้วให้เลยนะคะเขาเรียกเขาเรียกหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นคนที่ปิดชอบปิดทองหลังพระ อ่านี่แหละนะคะตัวคุณแล้วก็เป็นคนที่ มีบุญกุศลติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติมาชาติภพปัจจุบันนี้คุณก็ยังเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบบริจาคชอบให้ทานนะคะชอบสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองสวดมนต์นั่งสมาธิให้กับทุกแล้วก็แผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะคุณก็เป็นคนอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะเนี่ยมันก็เลยทำให้ ชีวิตคุณนะคะพอเจอปัญหาอะไรเนี่ย มันก็เลยแคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาคุณก็สามารถผ่านไปได้นะคะ เพราะว่ามีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยช่วยเหลือคอย เขาเรียกว่าอะไรนะคอยหนุนหลังคุณอยู่นะคะ โอเคนะคะ มาดูค่ะ น้องนางจะมาดูพลังงานณปัจจุบันให้กับเพื่อนๆสักสามใบค่ะว่า พลังงานณปัจจุบันของเพื่อนเป็นอย่างไรบ้างในเวลานี้ จะมีชาวธาตุอะไรราศีอะไรนะคะแล้วก็จะตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างไม่ตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณค่ะ คุณได้ไพ่สองดาบนะคะช่วงเวลาเนี้ย คุณมีเรื่องตัดสินใจอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าในช่วงเวลานี้ คุณลังเลไม่มั่นใจอะไรนะคะ สองดาบสองเหรียญ แล้วก็ สองดาบชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะสองเหรียญชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ไพ่ เจ็ดถ้วยชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเวลานี้นะคะน้องนางว่านะ ตัวคุณอะ มันมีเรื่องให้ตัดสินใจใช่ไหมคะเนี่ยมันมีเรื่องให้ตัดสินใจอยู่ในเวลาเนี้ย ตอนนี้คุณกำลัง balance คุณกำลังคิดอยู่คุณกำลังชั่งอยู่ชั่งใจอยู่ว่าคุณจะเอายังไงดีคุณจะตัดสินใจยังไงดีเพราะว่าในเวลาเนี้ยนะคะ มันมีหลายเรื่องมากๆเลยที่อยู่ในหัวคุณที่คุณอยากจะที่คุณคิดที่จะทำอยู่ในเวลาเนี้ยนี่ไหม คุณน่ะเป็นคนที่เป็นเจ้าโปรเจกต์ คิดหลายเรื่องมากๆที่อยากจะทำแต่ละเรื่องเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยคุณก็เลยตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้ว่า ตัวคุณเนี่ย จะทำอะไรก่อนนะคะ เนี่ยในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีเรื่องให้คิดมากกังวลนะ คุณไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลค่ะ ให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองนะ ในเวลาเนี้ย ถ้าเซนส์คุณบอกว่าให้ทำอะไร คุณก็ทำอันนั้นแหละนะคะ ทำไปทีละเรื่องนะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็ไม่ต้องคิดไปก่อนนะหรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยคุณอาจจะทำงานตอนกลางคืน นะคะ ทำงานตอนกลางคืนก็มีเวลาบ้างมีเวลาพักผ่อนบ้างนะคะอย่านอนดึกนะ ทำงานตอนกลางคืนไอเดีย ความคิดคุณมันอาจจะพุ่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ น้องนางเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจได้นะคะแต่ละเรื่องดีๆทั้งนั้นนะคะคุณตัดสินใจเลยนะว่าคุณจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะคะทำไปทีละเรื่องค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จน้องนางเชื่อว่าคุณจะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวได้ นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะการเงินคุณก็หมุนคล่องนะหมุนคล่องมากๆในช่วงเวลานี้นะคะไม่มีปัญหาอะไรนะโอเคนะคะ พลังงานก็ดีอยู่นะแต่ว่าพลังงานวันนี้มันมีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ ก็เท่านั้นเองนะน้องนางเชื่อว่าคุณจะเลือกถูกแล้วก็ตัดสินใจได้นะ เอาค่ะ มาดูนะคะว่าผู้คนทั้งหลายนะคะตอนนี้เขาพูดถึงตัวคุณไปในทางทิศใด มาดูว่าเขาพูดถึงตัวคุณไปในทางทิศใด เขาบอกว่าตัวคุณเป็นคนเก่งนะคะในเวลานี้เป็นคนเก่งเป็นคนที่ เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่ เรียกว่า มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ก็เรียกว่านะต่อสู้ดิ้นรน ด้วยตัวเองนะคะพยายาม ทำจนตัวเองประสบความสำเร็จ ไม่พึ่งพาอาศัยใครนะคะ ตัวคุณนะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเนี่ย สู้แล้วก็ดิ้นรนมาด้วยตัวเองมาโดยตลอดแล้วก็เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไร เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเนี่ยไม่ได้พึ่งพาอาศัยใครเลยเขาว่า พึ่งพาอาศัยตัวเองมาโดยตลอดทำจนตัวเองประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้นะคะเนี่ยเขาว่าตัวคุณน่ะประสบความสำเร็จแล้วนะเนี่ย ผู้คนทั้งหลายเนี่ยเขาพูดถึงว่าตัวคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ เป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็มีความเป็นผู้นำในตัวนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไม่พึ่งพาอาศัยใครแล้วก็ ในช่วงเวลาในช่วงเวลานี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมประสบความสำเร็จแล้วมีชื่อเสียงแล้วเขาว่านะคะเดอะสตาร์ มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตัวคุณมีชื่อเสียงแล้ว เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ มันก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมานะคะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรักความหวังแล้วก็ศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ให้ความรักนะคะกับในสิ่งที่ตัวเองทำเชื่อมั่นว่าตัวเองจะทำได้แล้วก็ ศรัทธานะคะ ศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะแล้วก็พยายาม จนตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ ผู้คนเขาบอกว่าตัวคุณในเวลานี้มีความสุขมากๆเลยนะคะอยากทำอะไรได้ทำ นะคะอยากกินอะไรได้กินเนี่ยเห็นไหม ตัวคุณกับครอบครัวคุณเนี่ยมีความสุขความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมนะคะ เห็นไหมอยากกินอะไรได้กินอยากไปไหนได้ไปนะคะ เนี่ย ลันลานะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใครในเวลานี้นะคะเหมือนแบบว่าตัวคุณเนี่ย ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วนะคะไม่สนใจใครนะคะไม่สนใจแบบว่า เรื่องภายนอกอะไรที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าอะไรที่จะเข้ามาหาคุณหรือว่าเรื่องอะไรนะคะปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ยคุณก็ไม่สนใจละคุณก็แบบว่า มันทำอะไรคุณไม่ได้แล้วนะคะและเนี่ยเขาบอกว่า คุณเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรได้ง่ายไม่เหมือนกับพวกเขานะคะเนี่ย ตัวคุณเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันนะคะ คุณไม่ไปยึดติดกับวัตถุข้าวของชื่อเสียงเงินทองใดๆหรือว่าไม่ไปยึดติดกับเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะอะไรที่มันผ่านมาแล้วช่างมันนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าปล่อยวางกับอะไรได้เร็ว ถึงแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องราวที่มันหนักๆความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ทรมานใจนะคะแต่คุณก็สามารถปล่อยวางได้คุณเป็นคนเก่งนะเขาบอกว่าเป็นคนเก่งสามารถอยู่กับปัจจุบันนะคะไม่ฟูมฟายได้นะคะเขาบอกเห็นไหม แล้วก็เป็นคนที่ ธรรมะธรรมโมเหรอเป็นคนที่ใจบุญสุนทานเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร บางคนเขาก็บอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคน เหมือนแบบว่าตัวคุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วอ่าเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ เป็นคนที่ชอบใช่ไหม ชอบธรรมะอะไรประมาณนี้เนาะ เรื่องศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวคุณนะคะ เป็นคนเก่ง นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนด้วยนะคะ ไม่เอารัดเอาเปรียบใครไม่ดูถูกเหยียดหยามใครนะคะ ให้โอกาสคนอื่นนะคะ แล้วก็ไม่นินทาว่าร้ายใคร มีความเป็นผู้ให้ด้วยนะคะจิตใจดีมีความเมตตา นะคะ แล้วก็ ช่วยเหลือเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรนะคะเห็นไหมในเวลาเนี้ยมีแต่คนเข้ามารุมรักคุณเนี่ยเห็นไหมคะไพ่ The Lover ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรผู้คนรอบข้างรอบกายนะคะ เนี่ยผู้คนเนี่ย เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะ ช่วยเหลือหรือว่าอุปถัมภ์ค้ำชูคุณตัวคุณก็ช่วยเหลือพวกเขานะคะ เนี่ยในเวลานี้นะคะตัวคุณมีความสุขมากๆเขาว่านะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือว่าคนรักนะ เวลาเนี้ยพวกคุณมีความสุขมากๆไม่มีอะไรที่แบบว่าจะมาทำร้ายทำลายคุณได้เลยนะคะเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยเขาอิจฉาคุณเลยนะ เนี่ยเห็นไหม และในเวลาเนี้ยเขาบอกว่าตัวคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะเหมือนแบบว่าทางโล่งโปร่งสบายเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้กับคุณนะคะ เหมือนบางคนบางท่านเนี่ยเขาก็จะคิดว่า เป็นเพราะว่าตัวคุณเนี่ยใจบุญสุนทานชอบทำบุญหรือเปล่า มันถึงแบบว่าชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่าคนอื่นเลยนะคะ หรือว่ามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณหรือเปล่า นะคะ ใช่ค่ะ ที่ผ่านมานะตัวคุณนะคะ เป็นคนจิตใจดีมีความเมตตาใช่ไหมชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็เป็นคนใจบุญสุนทานนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ แล้วก็ คิดดีทำดีปฏิบัติดีมาโดยตลอดนะคะ นี่แหละค่ะ คุณก็เลยได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครถึงแม้ว่าคุณจะเจอคนที่เอารัดเอาเปรียบคุณมาโดยตลอดเขาไม่จริงใจกับคุณนะคะเขาโกหกหลอกลวงคุณว่าเขาหักหลังคุณเขาแทงข้างหลังคุณ แต่คุณก็ไม่เคยคิดที่จะไปเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือว่าเอาคืนเขานะคะ เนี่ยแหละบุญกุศลตรงนี้แหละค่ะที่หนุนนำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่สิบถ้วยจากนี้ไปนะคุณไม่ต้องห่วงหรอก ความสุขความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ อยากทำอะไรได้ทำอยากไปไหนได้ไป จะไม่มีคำว่าขาดแคลนนะคะนี่เห็นไหม ผู้คนเนี่ยเขาก็ยังพูดถึงว่าในเวลาเนี่ยชีวิตครอบครัวคุณนะมีความสุขมากๆเลยตัวคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยนะทำอะไรทำเพื่อครอบครัวเนี่ยเห็นไหม ความสุขอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ ทำอะไรมันก็แบบทางโล่งโปร่งสบายไปหมดนะคะเขามองเขาคิดนะคะเขาพูดถึงคุณเนี่ย เขาบอกว่าตัวคุณเนี่ย ไม่มีอะไรที่แบบว่ามาติดมาขัดเลยถึงแม้ว่าในเวลานี้สถานการณ์บ้านเมืองหรือว่า สถานการณ์อะไรที่มันแบบว่ามันมันตึงเครียดมัน แบบว่าเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นแต่คุณก็ไม่ ไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรเลยนะคะ ตัวคุณเนี่ยก็สบายสบายนะคะ แถมตัวคุณเนี่ยยังมีความสุขกายสบายใจยังมีความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ไปเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนอย่างพวกเขาเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะบุญกุศลที่คุณได้กระทำหรือว่าสิ่งที่คุณทำพยายามมาด้วยความมุมานะอุตสาหะนะคะ มันทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะประสบความสำเร็จเลยนะคุณก็ต่อสู้ดิ้นรนเนี่ย มาด้วยตัวเองมาโดยตลอด กว่าจะมาถึงวันนี้ได้คุณก็ต้องปาดน้ำตามากี่ครั้งนะคะ คุณต้องเจอ ความทุกข์ความสูญเสียความทรมานใจนะคะแต่ว่าคุณก็ไม่เคยย่อท้อคุณก็สู้ดิ้นรนด้วยตัวเองมาโดยตลอดโดยที่คุณเนี่ยไม่ไปขอความช่วยเหลือจากใคร น้องนางว่าคุณก็เป็นคนที่สุดยอดมากๆนะ ต่อสู้ดิ้นรน มาด้วยตัวเองมาโดยตลอดไม่ไปพึ่งพาอาศัยใคร แปลว่า คิดอยู่อย่างเดียวว่า ฉันต้องประสบความสำเร็จ ฉันต้องมีความหวังให้กำลังใจตัวเองอะค่ะตัวคุณ แล้วคุณก็ทำได้จริงๆนะคะน้องนางยินดีกับคุณด้วยนะคะเอาล่ะค่ะ ผู้คนทั้งหลายนะคะในเวลาเนี่ย ไม่มีใครเลยนะที่พูดนะคะให้คุณเนี่ยไปในทางที่ไม่ดี มีแต่พวกเขาชื่นชมยินดีในความสำเร็จของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เขาชื่นชมยินดีในความสำเร็จของคุณและเขาก็ จะเอาคุณเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ คุณนะอย่าลืมนะว่าตัวคุณนะ เป็นดาวที่ส่องประกายให้กับผู้คนอีกมากมายได้นะ มีบางคนบางท่านนะคะที่เขาเอาคุณเป็นตัวอย่าง นะคะ เอาละค่ะน้องนางเป็นกำลังใจให้นะถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดเพื่อนๆทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะและก่อนจากกันในวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานใดน้องนางก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะน้องนางขอให้ทุกคนนะคะ จงมีความสุข คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะติดตามน้องนางได้อีกช่องทางหนึ่ง ช่องทาง TikTok นะ ไลฟ์สดทุกวันค่ะหกโมงเย็นถึง สามทุ่มนะใครที่อยากจะดูดวงฟรีนะคะ พิมพ์ชื่อแล้วก็ตามด้วยคำถามข้อแชร์ข้อใจเป็นกำลังใจเป็นค่าครูค่ะ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์เข้าไปได้ที่ วี ไอ สองหนึ่งหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะค่าครูตามกำลังทรัพย์ค่ะ ขอบคุณทุกการ support นะคะ ขอบคุณที่ กดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามแล้วก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนนะคะให้ค่าขนมนมเนยค่ากาแฟน้องนางนะคะ ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ